สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับไฟ่แฟ๊ด Channel อีกแล้วนะครับ ก็ จาก ที่เราหายกันไปนานนานเลยแบบโคตรจะนานเลย อันนี้กินมาม่าผมมานั่งคุยเฉยนะก็คือว่า จากคลิปที่ว่าผมทำคลิป reaction ไปเมื่อตอนนั้นก็คือผลตอบรับมันดีใช่ปะแล้วมีเหมือนพี่ๆน้องๆโอ้ยมีรสส้มหมูสับด้วยปะ ก็นั่นแหละทุกคน ก็ตั้งแต่ที่จะ ตั้งแต่ทำคลิป reaction อะทุกคน อ่า ก็ตั้งแต่ทำคลิป reaction นะทุกคนก็ผลตอบรับคือดีนะทุกคนดีมากเลย เป็นคลิปที่วิวเยอะที่สุดใน ช่องแล้ว ก็ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นนะทุกคนในคลิปนั้นนะ แล้วมีพี่ๆน้องๆคนไหนที่เขาบอกว่าผมยังไม่ได้ติดตามเพลงของอะไรนะ พี่แป้งปะ อันนั้นให้ผมไปทำคลิปนั้นด้วยนะ เพราะว่าจะได้รู้เกี่ยวกับเนื้อลงเนื้อเรื่องนะเดี๋ยวผมจะทำให้นะคนก็ ผมเรียนนะเนี่ยเปิดเรียนมาแล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ทำเวลามันไม่มีแต่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวช่วงนี้ไม่ช่วงนี้หรอกตั้งแต่เนี้ยผมจะกลับมารันอีกทีทุกคนเดี๋ยวประมาณตอนปีใหม่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมจะ ซื้อคอมใหม่ทุกคนก็จะเอาไว้ stream เกมด้วยอะไรด้วย ก็ผมโหลดมาแล้วนะเกม Home Sweet Home อ่ะเนี่ย ก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะ ก็ stream ใครที่ชอบก็เข้ามาดูกันได้ทุกคน ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับทุกคนก็ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามกันมานะครับ แม่งร้อนว่ะ นี่ทุกคนดู มาม่าทุกคนรสรสอะไรวะ รสเย็นตาโฟ เต็มทุกคนมาม่า สี่อะคนสี่ลังโอ้โหยุคนี้ก็ต้องมาม่าเดียวละ ก็คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากทุกคน ผมแค่จะมา สุกแล้ว ไม่สุกนี่ก็ โอ้ย ขาวจั๊วทุกคน โอ้โห ร้อน เกือบสุกอะทุกคนเขาเรียกอะไรนะ ดู เขาเรียกอ่า ไข่ข้น หรือเปล่าทุกคนนั่นแหละ ก็เกือบสุกนะครับ ก็ได้ทุกคนก็คือว่า วันนี้มาพูดถึงเรื่องว่าอันนี้เฉยก็คือ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิป reaction มาให้ดูด้วยนะคนแต่ว่ามันทำแล้วผมไม่ได้ตังค์เลยทุกคน ก็ยังไม่เป็นไรนะสำหรับคลิปช่องเล็กๆของผมที่มันยังไม่สามารถเปิดรับรายได้ได้ก็ผมจะทำไปก่อนทุกคน อืม อืม อร่อยทุกคน เนี่ยวะ ดู แบบ มาม่าอย่างเดียวทุกคน อืม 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 อืมไข่ยังไม่สุกเลย ก็นั่นแหละทุกคน <laughs> นั่นแหละเราแบบก็เดี๋ยว ผมยังไม่มีคลิปอะไรทำนะทุกคนเดี๋ยวผมจะ เอาเบสมารีวิวนะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวเบสแล้วกันเพราะว่าผมเพิ่งไปซื้อเบสตัวใหม่มาทุกคน แล้วบอกผมขอกินก่อนนะ อุ้ย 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 โอเคทุกคนนี่ก็เป็นเบสตัวแรกของผมนะอ่ะเดี๋ยวผมถอดสายกัน ตัวแรกนี่ความความหมายคือตัวแรกที่ได้ถือนะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ตัวแรกที่ได้ถือตัวแรกที่ได้ครอบครองนะเป็นของตัวเอง ก็เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติเลยคือเมื่อก่อนใช่ไหมผมอ่ะเป็น เขาเรียกไงนะ ก็เด็กนักเรียนธรรมดาเนี่ย แล้วได้เข้าไปเรียนในโรงเรียน แห่งหนึ่งก็คือว่าโรงเรียนที่ผมเรียนอยู่ปัจจุบันนี้ก็เป็นเพราะว่าผมไปสอบโรงเรียนชื่อดังไม่ติดนะ ก็มันก็เลยแบบว่าการที่ทำให้เห็นแบบว่าผมไม่ได้เดินตามเพื่อนเนี่ยแต่ผมแบบว่าเดินไปในทางตัวเองไหนๆเราก็ผิดพลาดไปแล้ว แต่ว่าเราก็จะเริ่มใหม่โดยการที่ว่าเออเราเข้ามาที่ใหม่แล้วก็ทำให้มันดีนะจนวันหนึ่งอ่ะผมเห็นห้องดนตรีใช่ไหมอะไรสักอย่างนะแล้วมันทำแบบว่า มีแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งคือผมทำให้ผมอยากเล่นนะทุกคนก็ มันทำให้ผมอยากเล่นขึ้นก็คือแบบว่า มันเท่อะผมก็เห็นรุ่นพี่เขาเล่นกันอะไรเงี้ยก็แบบว่าอยากจะเป็นบ้างก็วันแรกเลย เข้าไปในโรงเรียนเนี่ยคือผมว่าอยากเล่นดนตรีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เครื่องดนตรีชิ้นแรกของผมนะที่ผมได้มาก็คือว่าเป็นกีตาร์โปร่งนะคนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะยังอยู่นะน่าจะนานแล้วอันนี้ตั้งแต่ป ห้าทุกคนเดี๋ยวนับดูว่ากี่ปีนะก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเลย ก็นั่นนะทุกคนประมาณ ห้าใช่ไหมตอนนี้ผมอยู่ม ห้า ตอนนั้นป ห้า ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็ผมจะขึ้นม หกแล้วก็อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีในกีตาร์ตัวนั้นทุกคน ก็ ผมเป็นคนชอบดนตรีตั้งแต่ไหนแต่ไรฟังเพลงแต่เด็กก็คนแต่ว่าไม่เคยได้มีโอกาสได้มาเล่นเครื่องดนตรีไง เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมอ่ะผมพูดติดๆขัดๆขอโทษนะก็คือนั่นแหละคือเรื่องราวเป็นประมาณนี้จนวันหนึ่งผมเข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้ แล้วผมก็เออพ่อมันมีแบบว่าเรียนดนตรีนะอะไรเงี้ยจนผมอยากเข้าไปเรียนแบบว่าเหมือนเรียนพิเศษเงี้ยแหละแบบว่ามันจะเรียนแบบว่า เรียนในโรงเรียนเลยมันพิเศษมันไม่ใช่โรงเรียนสอนดนตรีหรืออะไรหรอกแต่คือแบบก็เป็นห้องดนตรีธรรมดาแต่ครูเขาเปิดสอนพิเศษผมก็เลยเข้าไปเล่น ก็เมื่อตอนนั้นอะคือ ครูเขาตั้งวงแบบว่าเออแบบว่าเนี่ยสมมติว่าเข้ามาเรียนนะมีวงก็ดีแล้วจะเล่นอะไรกันแต่ผมอะมองว่าแล้วผมจะเล่นกีตาร์ผมโคตรชอบเลยกีตาร์มันเท่มากทุกคนจน เลือกเลือกกันไปเลือกเลือกกันมาคือมันมีตำแหน่งกลองอยู่แล้วหนึ่งคน อีกคนก็นักร้องแต่ซึ่งนักร้องคนเนี้ย ในปัจจุบันนักร้องคนเนี้ยมันมันเป็น เอ้ย อ๋อมีกีตาร์อยู่แล้วหนึ่งคนแล้วก็มันไม่ต้องเอ้ย เฮ้ยผมผมพูดสับสับสับสนสนทุกคนก็คือว่า มันมีครบทุกตำแหน่งแต่ที่ผมอยากเล่นคือตำแหน่งของผมก็คือว่ากีตาร์ทุกคนก็ไม่ได้เล่นผมก็เลยมาเล่นเบสแทนเพราะว่า ผมก็งงว่าไอ้เบสมันคืออะไรวะตอนตอนที่เด็กๆผมก็จะเรียกว่ากีตาร์ไปหมดเลยนะผมก็ไม่ไม่ใช่สังเกตว่ามันมีเบสหรอกไอ้ตัวว่าเบสมันคืออะไรผมไม่รู้นะ ซึ่ง ผมได้มาเล่นไอ้ตัวเนี้ยซึ่งผมฝึกวันแรกผมก็ได้เลยแต่ว่าไม่ได้แบบเก่งอะไรเงี้ยนะคือแบบว่าไล่ไล่คอร์ดเงี้ยได้กดคอร์ดถูกเงี้ยได้แล้วก็แบบ ถูกอะไรประมาณนี้แบบเล่นได้เลยก็เลยแบบว่าเออเป็นเป็นวงไปเลยนะทุกคนก็คือ เป็นวงอ่ะแล้วผมก็เป็นมือเบสให้วงไปแล้วทุกคนก็ ผมได้จับเบสตัวแรกก็คือนะมันจะเป็นทรงแน่แต่ผมไม่รู้รุ่นอะไรนะในห้องดนตรีก็จะไป แล้วคือแบบว่าต้องไม่กี่วันนะทุกคนผมก็ได้ไป ไปไม่ได้ไม่กี่วันคือมันนานอยู่นะแต่คือแบบว่าฝึกฝึกซ้อมไปก็ได้เป็นตัววงนะทุกคนเป็นเด็กวง ไปแข่งให้กับโรงเรียนทุกคนก็มี มีกลุ่มนะแต่ยังไม่ได้รู้ว่าชื่อวงอะไรนะทุกคนก็เป็นอนาลัยอนาลัยแบนด์ไปอย่างนั้นไปก่อนนะทุกคนก็ เป็นกลุ่มที่อยู่ด้วยกันมานานมากเลยก็จะอยู่ด้วยกันมา เออตั้งแต่มไหนมไหนไปแข่งก็คือทีมเดียวกันทุกคนก็จะได้บางทีก็ที่ ต่ำแบบเขาเรียกว่าที่แบบไม่เชิงโหลนะแต่ที่มันต่ำๆก็บางทีก็ที่สามสองหนึ่งมันก็จะขึ้นอยู่ที่ต้นๆตลอดนะช่วงท้ายๆนี่ก็คือแบบว่า มันก็จะมีเรื่องน่าเศร้าอ่ะทุกคนก็ ผมก็เล่นเบสมาตลอดทุกคนก็ เพื่อนคนหนึ่งที่เป็นกีตาร์ใช่ไหมก็เลิกเล่นกีตาร์ไปกลับไปเป็นนักร้องแทนเพราะว่าไม่มีนักร้องนะเมื่อก่อนผมจะเป็นกีตาร์สองมันถ้าจะไม่ผิดกีตาร์สองแล้วก็มือเบสหนึ่งแล้วก็กลองหนึ่ง นักร้องหนึ่งนักร้องเขาออกไปเขาเป็นรุ่นพี่ทุกคนก็ออกไปจนวงที่ปัจจุบันที่เล่นกันมาจนไปแข่งไปแข่งอะเคยมีกีตาร์ตัวเดียวแล้วก็มีเบสมีกลองมีนักร้องทุกคนซึ่งนักร้องคนเนี้ยเป็นเพื่อนผมเองแล้วก็เล่น กีตาร์มาก่อนแต่ว่าตอนนี้ไปเป็นนักร้องก็ก็เป็นนักร้องไปเลยก็ เรื่องราวก็ดำเนินมาเรื่อยๆจน ผม ตอนมไหนเนี่ยแหละผมถึงได้ซื้อเบส แต่ผมซื้อเบสมาผมก็ยังไม่ได้กีลำโพงทุกคนเพราะว่าเอาไปเสียบกับลำโพงพวกลำโพงโทรทัศน์อะไรเงี้ยเขาเรียกลำโพงอะไรนะที่มันแบบเหมือนเสียบกับซีดงซีดีเป็นลำโพงตัวใหญ่มันเล่นได้ทุกคนแต่คือแบบมันก็ไม่ได้ดีแต่เล่นซื้อมาเล่นได้ไม่นานมันก็พังแต่ผมก็เล่นสายเปล่ามาตลอดเลยจนแบบว่าโอ้โหโคตรน่าสงสารอะผมสงสารตัวผมเองมากทุกคนก็เป็น อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดรวมๆแล้วก็คือแบบว่านั่นแหละก็คือแบบว่าที่ที่มาของผมอะคือผมมาได้เล่นเบสก็เพราะว่าผมเข้าโรงเรียนนั่นแหละแต่วงผมมาตั้งแต่มสองมสามนี่ก็ได้เริ่มแยกกันทีละคนทีละคนทุกคนวงมันก็เลยแบบว่า เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆแต่วงที่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่นานมาแล้วอะจนถึงปัจจุบันก่อนจะไม่ใช่ปัจจุบันตอนนี้นะหมายถึงว่าเล่นกันมานานแล้วจนแยกย้ายกันหมดอะก็คือชื่อวงจงจำนะทุกคนก็คือว่าเป็นวงของผมเอง วงเป็นแบบว่าวงเพื่อนๆกันเลยอะก็ออกไปทีละคนทีละคนจนเหลือแค่ผมกับมือตอนนี้ยังเหลือมือกลองมือกลองก็น่าจะออกอีกคนนะทุกคนไม่แน่ใจนะแล้วก็เหลือกีไอ้มือกีตาร์ที่มันมาเป็นนักร้องก็จะเหลือหนึ่งคนนะทุกคน มือกีตาร์ในวงก็ออกไปแล้ว อันนี้ก็คือว่า ไปจับเป็นวงใหม่ก็คือวงรุ่นน้องทุกคนผมผมจะเล่นเบสให้กับทุกรุ่นเลยทุกคนแล้วก็แบบว่า รุ่นพี่เขามีรุ่น เขาเรียกไงไปเล่นให้แต่ว่าแบบว่าสมมติตอนไปแข่งเขาจะมีตัวหลักของเขาไปแล้วมั้งแต่คือผมรุ่นไหนรุ่นไหนผมก็จะไปเป็นมือเบสให้นะไม่รู้ทำไมก็เป็นได้แค่มือเบสได้หลายคน กีตาร์ผมเล่นได้นะแต่ว่าคือมันในรูปลักษณ์เอ้ยในในภาพลักษณ์ของผมเป็นคนที่แบบจับเบสอยู่ตลอดไงทุกคนก็เลยแบบว่ามันชินกับการเล่นเบสมากกว่า ก็ นั่นแหละ ซึ่งวงล่าสุดก็มีแต่รุ่นน้องทุกคนก็เพราะว่าเพื่อนผมมันก็ออกกันหมดแล้วบางท่านไม่จำไม่ผิดนะแล้วก็เหลือแค่คนเดียวคือนักร้องทุกคน ก็อ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะเบสตัวนี้ก็เป็นเบสตัวแรกของผมนะเป็นเบสสี่สายเป็นทรงเขาเรียกทรงอะไรทุกคน เนี่ยประมาณเนี้ยผมจำไม่ได้นะผมเมื่อก่อนผมจะรู้เยอะนะแต่เดี๋ยวนี้คือแบบว่ามันไม่มันนานแล้วผมก็แบบ ไม่ได้ไปแข่งไม่ได้อะไรแต่ว่า เนี่ยความที่ว่าผมยังรักในการเล่นอยู่ก็เลยแบบว่ายังเก็บไว้เล่นอยู่ขนาดก็จะประมาณนี้ทุกคน ขนาดเขาเรียกขนาดอะไรเล็กเหรอ เบสมันก็จะมีตัวใหญ่กว่านี้นะแต่ว่านี่คือแบบมันพอดีผมอะทุกคน มันก็ไม่เล็กนะทุกคนดูเลย เนี่ย ก็เป็นเบสสีสายทุกคนเป็นยี่ห้ออะไรวะ เนี่ยทุกคน คลีแวนปะผมอ่านไม่ออก ไม่ได้อ่านไม่ออกหรอกก็คือว่ามันมันผมไม่รู้ยี่ห้องั้นน่าจะเคแวนมันก็อ่านไว้คีแวน ก็ผมก็เล่นตัวนี้มาทุกคนหลายปีแล้วประมาณปีสองปีสามปีมั้งถึงว่าตั้งแต่เบสตัวนี้มาอยู่กับผมตั้งแต่ประมาณม สองปะ ประมาณมสองไม่ก็สามนี่คนประมาณ ประมาณสามสี่ปีอ่ะตัวเนี้ยมาอยู่กับผมนะทุกคนก็เล่นมันมาเรื่อยๆก็ผมเป็นคนที่ชอบแนวแบบอารมณ์แบบแนวล็อกแนวแบบ เมทัลแนวล็อกไม่คลาสทรงคลาสสิกผมเล่นผมเล่นหมดทุกคนแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า <coughs> ณตอนนั้นนะผมอยากเล่นอะไรแต่ส่วนมากนะ แนวที่ผมชอบที่สุดคือแนวล็อกกระโทนเป็นแบบล็อกไม่ก็เลส ไอ death rock มันก็พวกล็อกมันก็ทางเมทัลมันก็ heavy metal มันก็ไปทางแบบว่าดนตรีแรงๆทั้งนั้นเลยทุกคนก็ ซึ่งตัวเนี้ยผมเล่นมานานแล้วผมก็จะเล่นในการ drop สายเอานะทุกคนก็ เสียงก็ไม่ได้ว่าดีและขนาดนั้นราคาซื้อมามันก็อยู่ประมาณราวๆสี่พันกว่าบาททุกคนก็ มันก็มันก็สมสมราคาทุกคนก็ผมไม่มีตังค์ขนาดนั้นทุกคนก็ ก็ได้แหละทุกคนก็ตัวนี้แหละเป็นตัวแรกของผมเลยที่ผมเล่นมา ก็ ตัวต่อไปนะก็จะเป็น อันนี้คือตัวแรกนะของผมนะอ่าส่วนตัวต่อไปที่เพิ่งไปได้มานะผมว่าจะถ่ายเป็นคลิปแยกแต่คือพอดีผมว่าจะมาพูดอะไรด้วยผมก็เลยแบบเออ ทำคลิปแม่งไปเลยดีกว่าก็ตัวที่สองมันเป็นตัวนี้นะทุกคน ก็ที่ผมพูดไปว่าผมชอบเล่นแนวแบบว่ามีทงเมทัล แนวอะไรเงี้ยทุกคนก็ เอ่อผมก็ก็เลยไปหาเบสตัวใหม่ก็คือแบบว่าผมอะ ชอบนะในการที่แบบว่าเล่นเบสแนวที่ผมชอบซึ่งผมจะได้ไม่ต้องมานั่งปรับสายไม่ต้องมา drop สายอะไรบ่อยๆก็คือว่าผมเลยไปดูเป็นเบสห้าสายมาแล้วทุกคน ไอตัวเมื่อกี้มันสีดำนะส่วนตัวนี้เป็นสีเขาเรียกสีอะไรนะ อ่า สองสีมันไม่ใช่ two-tone เขาจะมันมีชื่อเรียกกับทุกคนมันเขาเรียกสี อะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวผม คิดออกแล้วผมจะขึ้นเป็นเสียงหรือเป็นชื่อให้ก็ได้ทุกคนสีเนี่ยสีเนี่ย ลักษณะสีจะเป็นแบบนี้เงี้ยทุกคนก็มันก็สวยนะ เป็นยี่ห้อเอ่อ S G เอ้ย S Q O G อ่ะทุกคนมันถามว่าอะไรสโค G หรือ G หรือว่า Q ไม่รู้ทุกคนสโคเหรอ S มันมันอาจจะเป็นตัว G ไม่ก็ตัว Q ทุกคนผมมองไม่ออกทุกคนลองไปดูเอาเองเลย เนี่ยเห็นนะ เนี่ยแล้วก็มันลงท้ายด้วย อี เอส ที จุดหนึ่งแปดแปดสามผมไม่รู้มันเป็นรุ่นหรืออะไรนะ แต่ไอตัวเนี้ยที่ผมไปซื้อมานะเป็นมือสองนะทุกคนแต่ สภาพมันคือมือหนึ่งเลยทุกคนมันมันแบบว่ามันมันใหม่กริบไม่มีลงไม่มีรอยนะซึ่งผมไปหาในเว็บ เว็บหนึ่งซึ่งไปเจออ่ะก็คือว่าเป็นลุงคนหนึ่งเขาอาจจะเป็นครูสอนหรืออะไรเงี้ยทุกคนแต่เขาเล่นแบบว่า เขาเหมือนเป็นครูเขาเล่นกีตาร์มั้งแต่มันไม่เข้ามือทุกคนก็แบบว่า เขาก็เลยแบบเก็บไว้แล้วเอามาขายทุกคน อารมณ์เหมือนที่ผมดูเหมือนเขาแบบเป็นครูนะเกิดการพงการพูดแล้วแบบว่า น้ำทรงน้ำเสียงเหมือนแบบอารมณ์เหมือนศิลปินนะทุกคนแต่ผมไม่รู้เขาจะเรียกว่าอะไรนะแบบ อารมณ์เหมือนศิลปินหน่อยเขาขายตัวเนี้ยอยู่ประมาณราวๆประมาณสามพันกว่าบาทนะทุกคนก็เพราะว่า ตัวเนี้ยที่ผมไปเช็คราคามานะ มือหนึ่งเลยมันเรามันราคามันอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดพันนะทุกคนแต่ว่า มันก็เสียงมันดีนะทุกคนแต่ว่าที่เขามาขายก็เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นแล้วก็แบบว่า เพราะว่ามันยังไงคือแบบไม่ได้เข้ามือแล้วไม่ได้อะไรด้วยหรือเปล่าแต่เขาไม่ได้เล่นเบสอยู่แล้วเป็นส่วนตัวเขาซื้อมาลองเฉยทุกคนก็ มาขายครึ่งราคาเพราะตัวพวกนี้ผมถ้าขายนะ ซื้อมามือหนึ่งแพงยังไงก็ขายออกไปมันก็เหลือไม่กี่บาททุกคนแต่ผมก็เลยแบบว่าคุยว่าผมชอบมากเลยครับแบบอยากได้ก็แบบหาจนเขาลดราคาให้ทุกคนลดแบบสุดจริงๆอ่ะแต่ผมขับไปเอาเองนะ คือสภาพมันคือมือหนึ่งอ่ะทุกคนทั้งตัว คือขี้กงขี้เกลือไม่ขึ้นนะทุกคนอ่ะ ไอตรงที่เป็นพวกสแตนเลสเอ้ยไม่ใช่เป็นพวกโครเมียมอ่ะขี้เกลือมันไม่ขึ้นเลยนะทุกคนอ่ะ สวยอยู่เลยนะ เนี่ยคงคอไม่คดนะทุกคนเพราะว่าเขาอ่ะหย่อนสายไว้นะถ้าเบสไม่ได้เล่นแล้วแบบว่าไปตึงสายไว้คอมันจะคดนะทุกคนก็ เป็นอีกแนวทางและความรู้ทุกคนก็ส่วนการตั้งทรงตั้งสายเขาก็หย่อนมาผมเลยต้องมาตั้งเองหมดทุกคนมันก็ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็ไม่ได้เหลือเหนือบาฟ้าแรงแต่ว่า คุ้มนะทุกคนก็เขาขายให้แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วจริง ราคาที่ถูกสุดที่ผมไปเห็นบางร้านมันขายอยู่ประมาณ ไม่ต่ำกว่าห้า ห้าป่ะ ห้าพันเก้าทุกคนเอ้ย ใช่ห้าพันเก้าห้าพันเก้าสิบแล้วก็ ห้าพันเก้าร้อยแล้วก็ อีกกี่บาทเพราะมันจะหกพันเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยที่ผมไปดูนะ คุณลุงเขาบอกเขาซื้อมาหกพันกว่า เออใช่หกพันกว่าราคาจะว่ามันจะไม่เกินอยู่แล้วทุกคนถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะมีหลายราคาหน่อยนะเป็นห้าสายก็จะแพงหน่อย สี่สายก็ราคาน่าอยู่ประมาณตัวละประมาณห้าพันเก้าถ้าผมจะไม่ผิดนะแต่ว่ารุ่นเนี้ย ถ้าเป็นห้าสายมันก็จะขึ้นอยู่ประมาณ ห้าพันไปปลายจะหกมันก็คือหกพันดีๆทุกคนแต่ว่าหกพันแล้วก็เจ็ดพันอยู่ประมาณนี้ มันก็จะมีสีมีอะไรของเขาไปอีกแต่ว่าแบรนด์นี้ผม ผมเล่นก็คือแบบว่า ผมชอบที่รูปทรงแล้วก็แบบว่า ผมชอบอันไหนผมก็จะซื้ออันนั้นทุกคนผมจะไม่ได้เน้นว่าต้องเป็นแบบว่า Fender เป็น Squier เป็นอะไรแต่พวกที่ผมอยากได้อะอยากไหมอยากนะแต่คือมันแพงไปแล้วผมก็คือแบบห้าสายผมยังไม่เคยลองแต่ผมมาเล่นวันแรกก็คือแบบว่าด้วยที่แบบว่า ผม drop สายเล่นจนชินก็เลยว่าเออเอามาห้าสายมันก็ไม่ยากอะทุกคนเนี่ย นั่นแหละทุกคนก็เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีหกสายนะทุกคนผมชอบอยู่แล้วเดี๋ยว ก็ต้องดูกันไปทุกคนถ้าสมมติมีหกสายผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะเนี่ย ส่วนพวกการตั้งสายบงสายเบสมันก็เรื่องธรรมดาเหมือนกันถ้าคนเคยเล่นกีตาร์ประมาณนะทุกคนแต่ก็คือว่า เนี่ยมันก็จะแบบว่าอารมณ์แบบการตั้งความห่างของสายกับเอคอเขาเรียกอะไรนะ ผมลืมชื่ออีกแล้วเออนั่นแหละทุกคนตรงเนี้ย การตั้งของคนเราไม่เหมือนกันอีกนะ แล้วแต่ความถนัดแต่เขาจะมี standard ตั้งของเขามาอยู่แล้วทุกคนก็ลองไปเปิดดูตามช่อง ที่เขาสอนอ่ะก็ได้นะคน แล้วก็ที่ผมซื้อมาเพราะอะไรเพราะผมจะมา cover ไอเพลงใจผูกเจ็บของพี่พี่เอกอะทุกคน เพราะว่า เบสตัวนั้นเสียงมันก็ดีแหละมันไม่ได้ว่าดีมากคือมันเสียงคือแบบธรรมดาหรือว่าบางคนก็บอกว่าเสียงกากก็ได้เออ กากไหมผมก็ไม่ได้กากขนาดนั้นแต่คือ ผมอยากได้อันใหม่แล้วคือแบบว่าที่มันมีหลายย่านเสียงอะคือแบบว่าจะจะต่ำโดยที่เราไม่ต้องปรับหรือว่าไป drop ไปอะไรเลย มันก็จะดีอะทุกคนมันจะเป็นความสะดวกของผมด้วยไง แล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปลำโพงตอนนี้ที่ผมมีนะ ผมอาจจะมีตัวใหม่ด้วยนะทุกคน เพราะว่าลำโพงตัวนี้ใช้ได้ทั้งกีตาร์ทั้งเบสนะทุกคน แล้วซื้อมาตอนนั้นประมาณสองพันกว่าบาทนะ สองหรือสามพันประมาณนั้นทุกคนมันก็ดีนะผมว่าเสียงก็โอเคนะประมาณสามพันกว่าบาทมั้ง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคนก็ ผมได้ตัวใหม่มาแล้ว อาจจะมีหลายๆตัวเพราะผมชอบนะทุกคนก็ ถ้าคนมันชอบอ่ะ จะห้ามได้ไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะฝากไว้ก็คือว่า ช่องผมไม่ได้ไม่ได้ฟิกว่าผมจะทำอะไรใช่ปะก็ดังนั้นสมมติว่า ใครที่ติดตามผมเพราะคลิปในคลิปไหนก็ฝากติดตามมาต่อไปในทุกๆคลิปนะทุกคนช่วยกันดูก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันอ่ะแค่นั้นเองผม อย่างน้อยถ้าผมเปิดรับรายได้ขึ้นมาแล้วผมแบบมีเขาเรียกไงแบบอารมณ์แบบผมได้อยู่ในโลกโซเชียลขึ้นมาก็ ต้องขอบคุณคนที่แบบว่าช่วยติดตามกันมาช่วงแรกๆที่ผ่านอะไรกันมาเนี่ยเออผมขอขอบคุณแบบ ว่างงามๆเลยตอนนี้ก็ร้อยหกสิบคนติดตามแล้วมั้งก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นอีกวันละคนวันละศูนย์คนอะไรเงี้ย
And how careless
แค่นี้ทุกคนแล้ว
we could be. And how careless we could be.